อย่าบอกนะ ว่ามาทำงานอะ
ใช่ออฟทำงานที่นี่เอง
ฮัลโหลน้ำหวาน แก ฉันมีอะไรจะเมาส์แกอยู่ไหนเนี่ย
เราขอโทษนะที่มาช้า
โอ้ไม่เป็นไรเราเข้าใจงานแกยุ่งอะนืะ
อ ม ทำงานก็ใส่ชุดเนี้ยมาเที่ยวยังใส่ชุดนี้อีกเหรอ
เออ
บอกตรงๆใส่อย่างอื่นก็ได้ ดูร้านด้วยสิ
น้องจ้าเก็บจานด้วยจ้าแล้วก็จดออเดอร์ด้วยนะ
ได้เลยครับ
ออฟ ใช่ออฟปะเนี่ย
อ้าวป๊อปนี่ออฟเอง โหป๊อปไปทำอะไรมาเนี่ยสวยขึ้นเยอะเลยนะเนี่ย
แหม เฮ้ยนั่งลงก่อนนั่งลงก่อน
เออได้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 
ว่าแต่ นี่แกมาทำอะไรอยู่นี่เนี่ย อย่าบอกนะ ว่ามาทำงานอะ
ใช่ออฟทำงานที่นี่เอง
อืม พูดถึงนะ เท่าที่ฉันจำได้เนี่ย คือแกเรียนเก่งมากเลยนะ โอ้โห เรียกว่าเป็น top ของมหาลัยเลยอะสาวๆแกนี่กรี๊ดเยอะมากๆ เรียนก็สูง แต่ แอบเสียดายเนาะ เรียนมาตั้งสูง เรียนก็เก่งทำไม มาทำงานเป็นเด็กเสิร์ฟแบบนี้อะเสียดายอะ เหนื่อยน่าดูเลยอะถ้าเป็นฉันฉันไม่ทำหรอกนะ
งานมันก็ไม่เหนื่อยมากหรอกสนุกดีซะอีก เออว่าแต่ช่วงนี้ป๊อปทำงานอะไรอะ
อืมฉันน่ะเหรอ ฉันทำงานเป็นพนักงานออฟฟิศน่ะ โอ้โหทำงานในห้องแอร์สบายมากๆเลยนะ
อืม
แล้วก็ไม่ได้มาต้องมาเดินเสิร์ฟอะไรแบบนี้อ่ะ แล้วก็ที่สำคัญนะแก เวลาเลิกงานเนี่ย ฉันก็ไปเที่ยวไปช้อปปิ้ง คือแบบ สนุกมากๆเลยอะแต่ละวันอะอ๋อฉันมีอะไรจะอวดด้วย
ไหน
ความไม่ได้เจอกันนาน นี่ ฉันมีบัตรเครดิตถึงสี่ห้าใบนะแก
โอ้โห
พอดีเครดิตดี
โอ้โหไม่น่า ออฟว่าแล้วทำไมป๊อปถึงสวยขึ้นเยอะก็เพราะแบบนี้นี่เอง ทั้งแต่งตัวดีอือหือทำงานก็ดี
ถ้าแกอยากทำงานแบบฉันนะ แกบอกฉันได้เลยอยู่ฉันฝากไว้ให้ได้
อืม เออขอบใจมากนะแต่ไม่เป็นไรหรอกออฟทำงานแบบนี้ก็ดีอยู่แล้วอะเออว่าแต่ป๊อปจะกินอะไรอะสั่งได้เลยนะ
โอเค งั้น ฉันเอาสเต็กหมูราดพริกไทยดำแล้วก็สปาเกตตี้คาโบนาร่าด้วย ชาเขียวมัทฉะเอาหวานปกติเลยนะ
ได้
โอเค
โอเคนะ
จ้ะ เรื่องนี้ต้องเมาส์เรื่องนี้ต้องเมาส์ ฮัลโหลน้ำหวาน แก ฉันมีอะไรจะเมาแกอยู่ไหนเนี่ย โอเค เดี๋ยวฉันกินข้าวเสร็จฉันรีบไปหา ได้เลย คันปากยิบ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 เลยแก โอเค น้ำหวาน ฉันมีเรื่องจะเมาว่ะแก
เริ่ม
แกจำออฟได้ปะ
อ๋อ อีที่สูงสูงป้าอีที่แอ๊กแอ๊กอะ
เออมีรอยสักเยอะๆน่ะ
อีละอีอีเรียนเก่งอะจำได้ดิโหคนอีสานไม่สีสาสิมันไส้มัน
เออ แกรู้ไหมเมื่อเช้าเนี่ยฉันไปเออไปเจอมันที่ร้านอาหาร
ตรงไหนปะ
แถวแถวเนี้ยแถวแถวบ้านแกเนี่ยแหละ
เออเออ
รู้ไหมมันทำงานอะไร
หรอ ทำอะไร
เด็กเสิร์ฟ
จริงป่ะเอ้ยออมนั่นน่ะเป็นเด็กเสิร์ฟโอ้ยมาเหรอวะแล้วอย่างงี้แต่ทำไมมันตกต่ำได้ขนาดนี้อะปกติสาวๆมันลุ่มๆเลยนี่แล้วอย่างงี้สาวที่ไหนจะมอง
เอาจริงปะฉันไปเห็นอะเดินเสิร์ฟแบบทั้งวันแล้วเหงื่อซกทั้งตัวเลยอะแก ฉันว่าไม่มีผู้หญิงคนไหนมองมันหรอก
สมน้ำหน้ามันเนอะ
เออ
มันนำนะตัวหน้าเหมือนไส้เอง
ใช่ ฉันเนี่ย เอาจริงนะสะใจมากเลยนะ
เอาไงดี งั้นพรุ่งนี้ไปหามันไหมที่ร้านอะ
นี่
จะได้แบบให้มันอิจฉาไงว่าดูจีดูจี
เลิศปัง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 
จัดไปพรุ่งนี้เลยพรุ่งนี้เลย
นี่เลยเอาบัตรเครดิตไปอวดมันฉันอวดไปแล้วห้าใบ
ใส่ชุดเลิศอยู่นะเลิศไหมวะเดี๋ยวหาเดี๋ยวหา
เออ ฉันนำสุด เดี๋ยวฉันนำก่อน แกก็สอบสอบฉันก็นำไปก่อน
อ่ะได้ของงามๆสวยๆบ้าๆ
เออ เลิศ นี่ไปถอยเครื่องสำอางมาใหม่แก
ใส่ยัง
สวัสดีค่ะเชิญค่ะ ค่ะ
อ้าวออฟ
อ้าวน้ำหวานป๊อป
เป็นไงมานั่งนี่สินั่งนี่สิ
นั่งก่อน นั่งก่อน
นั่งก่อนอืม เป็นไงบ้างอ่ะ
สบายดี
เออ ว่าแต่ ทำไมแกถึงมาเป็นเด็กเสิร์ฟล่ะ ไม่เป็นไรเนาะคงทำงานหนักอ่ะพักบ้างนะเป็นห่วง
เออแล้ววันนี้พวกเธอจะกินอะไรอ่ะสั่งได้เลยนะ
เอาอะไรที่มันแพงๆอ่ะจ้ะเนอะ
อืม
เราสั่งได้ทุกอย่างเลยเนาะนี่กะว่าจะเลี้ยงเพื่อนด้วยนะคงไม่มีโอกาสจะได้กินอะไรอร่อยๆแพงๆแบบพวกเรา
อืม
เออไม่เป็นไรหรอกนะเราไม่ค่อยหิวอ่ะ
อืมทำไมอ่ะ
ไม่หิวหรือไม่มีเงินซื้อ นี่เอาจริง
อ๋อ
ไม่ต้องห่วงเลยเรื่องนั้นน่ะอยู่พวกฉันเลี้ยงเองเนาะ
ไม่เป็นไรหรอกพวกเราอ่ะมีบัตรเครดิตกันสี่ห้าใบแค่นี้ไม่ทำให้ขนหน้าแข้งร่วงหรอกจ้ะ
เออคือว่า
เอานะ เราก็เป็นเพื่อนกันนะเนาะไม่ได้เจอกันตั้งนาน
เออ
เลี้ยงแค่เนี้ย จิ๊บจิ๊บอยู่แล้ว เนาะ
มีเงิน
อืม
เออถ้าพวกเธอจะเลี้ยงอ่ะเราก็ขอบใจมากนะแต่ว่าตอนเนี้ยเราขอไปดูลูกค้าตัวนู้นก่อนนะ เดี๋ยวเรามานะ
ได้ได้ได้
ได้จ้ะ
โอเค
จัดมาเลยนะแพงๆอ่ะ
เอาทุกเมนูเลยก็ได้นะ
เดี๋ยวอาหารรอแป๊บนึงนะอันนี้ก็ดื่มน้ำเย็นๆรอก่อนนะ
ได้จ้ะ แก ฉันว่าไอ้ออฟเนี่ย มันต้องอิจฉาเราแน่นอนเลย
ชัวร์ป่านเนี้ยอิจฉาแล้วในใจตายแล้วมั้ง
แกดูมันดิ เดินเสิร์ฟอาหารทั้งวันไม่ได้พักเลยอ่ะ
ดูอย่างพวกเราสิแกมีเวลาทำเล็บเดินชิลกินอาหารเที่ยวสนุกไม่เห็นต้องใช้แรงงานแบบนี้เลย
อย่างที่เขาว่ากันนะแก แข่งอะไรก็แข่งได้ จะมาแข่งบุญแข่งวาสนามันไม่ได้อยู่แล้วป่ะ
ตกต่ำอะไรอย่างนี้อ่ะโอ้ยเด็กเสิร์ฟ
เนอะ น่าสงสาร
กิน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 น้ำไปก่อน
เออขอโทษด้วยนะวันนี้พอดีลูกค้าเยอะอะไม่มีเวลามานั่งคุยพวกเธอเลย
ไม่เป็นไรเข้าใจว่าทำงาน
ใช่ พวกเราต่างหากแล้วเนาะที่รบกวนอยากให้แกมาคุยกับพวกเราอะเนาะ
เอางี้ไหม เราอยากให้แบบชวนออฟไปเปิดหูเปิดตาไปที่อื่นกันจะได้ไม่น่าเบื่อที่เดิมๆเอาไหม
เออ แล้วแกเนี่ยว่างวันไหนบ้างล่ะ
อืมก็ได้นะ แล้วพวกเธอจะไปวันไหนอะ
พรุ่งนี้เลยไหมพรุ่งนี้
เออลาได้ปะล่ะสักวันเดียววันเดียวเอง
เออ พรุ่งนี้เลยเหรอ
อืม
อืม
เออ ก็ได้นะงั้นก็ส่ง location มานะ
โอเค
ไปที่ไหน
เดี๋ยวส่งให้เดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันโอเคปะ
ได้
โอเค
เดี๋ยวพวกเราไปกันนะ
โอเค บายจ้ะ แก แกว่าไอ้ออฟมันจะมาไหมร้านหรูขนาดเนี้ย ถ้าเป็นฉันฉันไม่กล้ามานะเอาจริง
กล้ามาก็บ้าแล้วป่ะ
โอ้
เป็นเด็กเสิร์ฟจะมาร้านหรูๆอย่างนี้ได้ไง
ไม่ดี นั่นไง
เฮ้ยมา
มาว่ะ
กล้าว่ะ
โอ้
ป๊อปน้ำหวานเราขอโทษนะที่มาช้า
โอ้ไม่เป็นไรเราเข้าใจงานแกยุ่งอะนืะ
อ ม
แต่ ทำไม ชุดนี้คุ้นๆเนอะ
ทำงานก็ใส่ชุดเนี้ยมาเที่ยวยังใส่ชุดนี้อีกเหรอ
เออ
อืม
บอกตรงๆใส่อย่างอื่นก็ได้ ดูร้านด้วยสิ
ก็เข้าใจแหละเงินไม่มีซื้อหรอ ก็ต้องแบบ save save ไปอย่างเงี้ย
วนๆเนาะ
เออวนเสื้อ นั่นน่ะสิ
คือเราก็ชอบใส่แบบนี้สบายๆอ่ะไม่ต้องหรูไม่ต้องแพงมันก็ใส่ได้เหมือนกันอ่ะ
จ้ะตามใจละกันเอาว่าแต่เราสั่งอาหารกันเลยไหม
เอออาสั่งเลยเหอะ
ออฟแกสั่งได้เต็มที่เลยนะของแพงๆแกสั่งได้หมดเลย
ไม่ต้องดูช่องราคาด้วยจ้ะจ่ายได้
เอออยากกินอะไรสั่งได้เดี๋ยววันนี้พวกเราเลี้ยงแกเอง
นี่พวกเธอจะเลี้ยงอีกเหรอ
เฮ้ยไม่เป็นไรรู้ว่าจ่ายไม่ไหว
ไม่
จ่ายได้แกจะได้ไม่ต้องจ่ายไง
เอ
ไม่ดีหรอ
อ ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวพวกเราเนี่ยมีบัตรเครดิตสี่ห้าใบกันเลย เลี้ยงได้เพื่อนแค่คนเดียวเลี้ยงได้เต็มที่อยู่แล้ว สั่งได้เลย นี่จ๊ะ อ่ะ พี่คะ
รับเมนูจ้า
จ้ะ อืมอาหารอร่อยมากเนาะแกเนาะ
อืม
อืม
รสมาก
ว่าแต่ทำไมกินน้อยจังล่ะกินเยอะๆก็ได้
เราไม่ค่อยหิวอ่ะ
เอ๋อยังไงดี
เก็บเช็คบิลเลยเนาะ
อืม
น้องคะเช็คบิลเลยค่ะ มาเลย
ครับ ค่าอาหารทั้งหมด เอ่อ สองพันบาทครับ
สองพันบาท
อืม
โห อาหารแค่นี้สองพันบาทเลยเหรอ
หุย แค่นี้แหละสองพันถือว่าถูกแล้วเนี่ยจะบอกให้เออ
อ๋อ ใช่ไหมตกใจอะไรคนรวยเขาก็จ่ายกันสองสามพันแบบนี้แหละง่าย
เออ
เงินสองพันนี่บางคนใช้เป็นเดือนเลยนะ
อะก็บางคนไงแต่ไม่ใช่สำหรับพวกฉันไง
ๆถูกต้อง
เออ
ไป ไป
ฉันจ่ายฉันจ่ายฉันจ่ายเองฉันจ่ายเอง
งั้นเดี๋ยวเราช่วยจ่ายไหม
เฮ้ยไม่ต้องช่วยจ่ายแกเก็บเงินไว้เถอะดีไม่ดีนี่ต้องใช้ทั้งเดือนด้วยนะ
อืม
เออเก็บเงินไว้เก็บไว้ไง อ้าวนี่จ้า ฉันเลี้ยงเองมื้อนี้
เก๋ที่สุดเลยค่ะคุณเพื่อน
ขอบใจพวกเธอมากนะ
ไม่เป็นไรจ้ะ
ไม่ต้องเป็นห่วงนะ
สั่งอะไรเพิ่มไหมเอาห่อกลับบ้านได้นะเผื่อมื้อเย็นไม่มีอะไรกินทำไงอ่ะ
อืม
เราไม่ค่อยหิวอ่ะที่บ้านเรามีข้าวแล้ว
เออโอเคไม่เอามาม่านะ
ไม่ใช่ไดเอทหรือว่าอดนะ
เออปลากระป๋องปลากระป๋องมามงมาม่าไม่ต้องตุนแบบนั้นก็ได้นะ สั่งได้ฉันไม่ได้ว่าอะไรเลยเรารูดบัตรอยู่แล้ว
เฮ้ยหรือเราจะซื้อข้าวสารให้ไหม
อุ้ยเกินไป
หล่อเล่น
มา
เอ่อขอโทษนะครับ
ค่ะ
พอดีว่าบัตรเครดิตใบเนี้ยครับมันรูดไม่ผ่านนะครับมันแจ้งว่าวงเงินเต็มอะครับ
วงเงินเต็ม ขอดูหน่อยนะ อุ้ยแก
ไม่เป็นไร เพื่อนเดี๋ยวเดี๋ยวฉันช่วย
เออ เพิ่งไปรูดกระเป๋ามาไงลืมเลยใบเนี้ยอีกใบหนึ่งอยู่บ้าน
อ่ะอ่ะโอเคอ่ะนี่จ้ะ
อ่ารอสักครู่นะครับ
โอเค
ได้ค่ะ <laughs> ไปเอากระเป๋ามาลืมแกขอโทษที
ไม่เป็นไรหรอก
เดี๋ยวโอนคืนให
เอ้้ยไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เออ
ไม่เป็นไรเนาะ เลี้ยงไม่มีปัญหา
เอ่อขอโทษนะครับ
จ้ะ
บัตรเครดิตใบนี้วงเงินก็เต็มเหมือนกันครับ
แก ฉันลืมไป
อะไร
ฉันไปลืมรองเท้ามา
ไหนล่ะ
แกมีเงินสดไหมอะ
มีอยู่ห้าร้อยเอง
มีอยู่สามร้อยเองเนี่ย
เอาไงนะ
อ่านี่ครับสองพันบาท
ครับ
เฮ้ยออฟแกจ่ายทำไม
เออเดี๋ยวก็ไม่มีตังค์หรอกไม่ใช่ว่าเงินก้อนสุดท้ายนะ
เอออย่างนี้ไม่เอานะ
เราก็พอมีเงินเก็บอยู่บ้างอ่ะ ไม่เป็นไรหรอก
หุย
ถ้าถ้าก้อนนี้เป็นเงินเก็บก้อนสุดท้ายก็ไม่ต้องก็ได้นะเอาจริง
เออเป็นห่วงจะใช้ยังไงทั้งเดือน
เออเอาอย่างนี้เดี๋ยวเราโอนคืนให้แล้วกัน เนาะ
เออ
ไม่เป็นไรหรอก
เฮ้ยไม่เป็นไรโอนคืนได้
ดูเหมือนเครดิตพวกเธอเนี่ยจะวงเงินเต็มทุกบัตรเลยนะ
ไม่เราก็เพิ่งรูดไปเดี๋ยวเราก็อันนี้แล้ว
เออเพิ่งจะซื้อของแบรนด์เนมไปก็อย่างนี้แหละ
ใช่อืม เดี๋ยวโอนคืนให้เนาะ
เออกลับดีกว่า
เออไปไปไปเรากลับกันดีกว่าเนาะกลับดีกว่า กินติด มีห้าหกใบไม่เอารูดละ
มันเต็มหมดแล้วอ่ะ เฮ้ยขายหน้าไหมเนี่ยให้เด็กเสิร์ฟอย่างออฟมาเลี้ยงเนี่ย
ขายทั้งหน้าทั้งเจ็บใจเนี่ยว่าจะให้มันอิจฉาสักหน่อยเนี่ยแม่งบัตรเครดิตก็ดันมาเต็มอีกอะ เราจะทำยังไงเนี่ยทั้งตัวฉันเหลือห้าร้อยเองเนี่ยจะใช้ยังไงถึงสิ้นเดือนน่ะ
โอ้ยฉันก็เหมือนกันฉันเหลือแค่สามร้อยเองแล้ววันหลังไม่ต้องชวนจากบ้านไม่ไปไหนแล้วไม่ซื้ออะไรอีกแล้วโอ้ยรู้อย่างนี้ไม่น่ารูดบัตรเครดิตซื้อรองเท้าเลยอ่ะ
อ๋อ แล้วจะกลับบ้านกันยังไง
ก็รถเมล์ไงแล้วแกอ่ะ
รถเมล์เหมือนกันเนี่ยแหละ
รออะไรอ่ะไปดิ
ครับ เอ้าเดี๋ยวโทรหานะครับ
เออ
อ้าวออฟนี่แกยังไม่กลับอีกเหรอ
อืม
ไม่รอวินก็รอรถเมล์
เออใช่
ชัวร์
เออไม่ต้องสนใจเราหรอกเธอ แล้วพวกเธอกลับไงอ่ะ
แน่นอนแท็กซี่อยู่แล้วจ้า
ใช่กลับแท็กซี่เอ่อติดรถแท็กซี่ฉันไปไหมล่ะ
อืม
เออไม่เป็นไรหรอกพอดีเราขับรถมา
กลับรถมา
คันไหนอ่ะ
นี่ไง
บ้า เด็กเสิร์ฟอย่างแกเนี่ยนะดูจากสภาพแล้วไม่น่ามีรถขับป่ะ
เออไม่น่ามีปัญญาซื้อแบบนี้ได้ของเจ้านายปะเนี่ย
เออ
นี่เราจะบอกอะไรพวกเธอให้นะ การแต่งตัวจนๆเนี่ยแล้วมีเงินใช้อ่ะมันไม่น่าอายหรอก ดีกว่าแต่งตัวรวยๆแต่งตัวไฮโซแต่ไม่มีเงินเนี่ยน่าอายกว่าเยอะ และคนรวยนะจะยิ่งรวยขึ้นเพราะทำตัวจน ส่วนคนจนจะยิ่งจนลงเพราะทำตัวรวยแบบพวกเธอเนี่ยแหละ ฝากไว้คิดนะ เออ แล้วขอบใจพวกเธอมากนะ ที่ไปอุดหนุนร้านเราเมื่อวานน่ะ
ร้าน ร้าน อย่าบอกนะ
ร้านที่มีคนจีนอยู่ต้อนรับหน้าร้านไง
โอ๊ย ขายหน้ากว่านี้ไม่มีอีกแล้วแก